การกระทำที่การันตีว่าเขาแอบมีคนใหม่ครับ การศึกษาจากต่างประเทศนะครับของนักเขียนชื่อว่าอเล็กซานดราฮอนนะครับเขาพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่หมดใจจากเราไปแล้วนะครับและมีมือที่สามจะมีอาการแบบเดียวกัน เขาไม่มี plan ที่จะมาเจอเรานะครับเขาเขาไม่ได้บอกเลยครับว่าเออสัปดาห์นี้ผมจะไปหาคุณนะหรือฉันจะไปหาคุณนะหรือว่าเออมี plan ที่จะไปเที่ยวด้วยกันนะครับหรือว่ามี plan อื่นๆอะไรก็ตามแต่ที่เรามาทำกิจกรรมร่วมกัน แต่ในการพูดคุยต่างๆคุณสังเกตเห็นว่าเราเราถามคำเขาตอบคำบางทีเราถามไปเขาก็ไม่ตอบบางทีเราถามไปเขาก็ดองแชทหรือบางทีก็ตอบกลับมาด้วยสติกเกอร์โง่ๆเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นหรือถามวันนี้ตอบพรุ่งนี้ถามพรุ่งนี้ถามพรุ่งนี้ตอบวันจันทร์ต่างๆพวกนี้ในช่วงเริ่มต้นนะครับของความสัมพันธ์คุณจะสังเกตเห็นว่าเขาแทบที่จะรอไม่ไหวที่จะมาพบเราแต่ในปัจจุบันเขาไม่เคยให้เวลากับเรา จึงเป็นสัญญาณว่าเขาไม่ได้สนใจเราแล้วนะครับแล้วอย่าคิดเข้าข้างเออเนี่ยเขาบอกว่าเขาติดงานเนี่ยคงจะเป็นเรื่องจริงมั้งคนเรามันก็ต้องติดงาน คุณอย่าเพิ่งพยายามอธิบายแล้วก็ตามแต่เข้าข้างเขาครับมันมีงานวิจัยจากมาเจอโนเขาบอกว่า คนที่ไม่พร้อมอะไรเลย จะเตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดว่าเขาอยากได้ ตัวของเราจริงๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยวันนี้การที่เขาเอ่อบอกว่าเอ่อไม่มีเวลาไม่ว่างติดงานติดภารกิจต่างๆก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกว่าเขาไม่ได้สนใจเราแล้วครับ
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรัก ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดได้เลยครับ